พ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับ เดี๋ยวซีรีส์ก็ตามต่อนะครับ พร้อมแล้วใช่ไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับพี่สิงห์ดามานนท์ กลิ่นแก้วครับ ประธานกลุ่มสปปสศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันครับ
เอาไม้ปลาใส่ไหม
ขอบคุณครับ ไปไหนแล้วอ่ะ เช็ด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 ทั้ง ทั้งวัน เดินไปเดินมาขอแต่ไข่เจียว สวัสดีพี่น้องศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันสปปส พี่น้อง คปท พี่น้องกองทัพธรรมนะครับ อาจารย์หมอเขียว น่าจะพักผ่อนแล้ว นะครับ เมื่อตอนเย็นนี้เดินสวนกับผมตรงเนี้ย ผมบอกอาจารย์ ผมนี่เลิกบุหรี่มาได้สิบวันแล้วนะ นี่สาเหตุที่ที่หยุดสูบบุหรี่นี่นะครับขออภัยนะ แต่เล่าให้ฟังนิดนึง สาเหตุที่สูบบุหรี่วันนั้นนั่งประชุมอยู่นี้ นั่งนั่งแล้วอาจารย์หมอเขียวแกเอาลุกขึ้นไป ไหนไม่รู้ แกออกไปแล้วผมก็เลยสูบบุหรี่ พอสูบแกกลับมายังไม่ทันจะได้มวนเลย นี่จะเล่าให้ฟัง ยังไม่ทันจะได้มวนแกกลับมานั่งใกล้ๆผมแกถามเมื่อไหร่เลิกสูบบุหรี่มา <laughs> ผมบอกผมนี่ผิดหรือแกผิด <laughs> ผมสูบอยู่ก่อนนะ ใช่ไหม ผมสูบอยู่ก่อนแกมาทีหลังนะแกมาถามผมว่าเมื่อไหร่เลิกสูบบุหรี่ ผมก็เลยนึกละอายใจผมผมนึกว่า ผมขอเวลาให้เราชนะก่อนเลยผมจะเลิกสูบบุหรี่อาจารย์ อาจารย์ถามว่าโอ้โหแล้วเมื่อไหร่จะชนะ นี่เราชนะแล้วนะพิชิตชื่นบานลาออกจาก รัฐมนตรี ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีผมเลยหยุดสูบบุหรี่ก่อนล่วงหน้านะผมรู้แล้ว นี่ เห็นไหม มันเป็นเหตุทุกอย่างมันเป็นเป็นเหตุหมดแหละนะครับ อ้าว เมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบสอง วันรัฐประหารเออวันที่ ทหารยึดอำนาจ นี่วันนี้ก็วันสำคัญอีกวันหนึ่งเหมือนกันนะ พี่น้อง วันนี้วันที่ยี่สิบสามใช่ไหม วันที่ผมปลดปลักออกจากกลุ่มศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันพี่น้อง <laughs> นะครับ ผมประกาศตามเพจให้แอดมินประกาศ ปลดปลักออกจาก สมาชิกสปปส พูดมาก ไป ดีเบตกับยายเป้า ฝักไฟ เออนั่นแหละ นะครับ ผมเลยปลดโอ้โหยิ่งกว่าปลดรัฐมนตรี นี่ ยิ่งกว่าปลดรัฐมนตรีเลยนะปลดปลักเลย ผมบอกได้เลยนะว่า พิชิตชื่นบานเนี่ยลาออกจาก ลาออกจากรัฐมนตรีนี่ นักข่าวยังไม่ถาม เท่ากับผมปลดปลักเลยนะ ข่าวดังเป็นเดือนน่ะผมบอกได้เลย ผมไป ผมไปหน้า กระทรวงไม่ใช่ สถานทูตสหรัฐ โอ้นักข่าวเป็นร้อยนะ ถาม เมื่อถามว่า ด้วยเหตุอะไรถึงได้ปลดปลัก ออกจากสมาชิก และจะมีการกลับมาคืนดีกันอีกไหมนะนักข่าวถาม <laughs> นะครับ นะครับ นี่ยิ่งกว่าพิชิตชื่นบานอีก เล่าให้ฟัง เฉยๆนะครับ มีเหตุการณ์อย่างนี้ วันนี้ภูมิใจที่สุดเลยก็คือการเลิกสูบบุหรี่ได้ถึงสิบวันแล้ว นะครับ แล้วก็ น่าจะสิบวันแล้วล่ะนะครับใกล้ๆแล้วล่ะ แล้วก็ วันที่ปลดปลัก สองเรื่อง ผมมาพูดแค่นี้แหละ <laughs> พอดี เมื่อกี้นั่งฟัง คุณตั้มพิชิตชัยมงคลนะครับพูดว่า พิชิตชื่นบาน ลาออกแล้วก็วันนี้วันที่ ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยใช่ไหม ไม่รับคำร้องของพิชิตชื่นบานเนื่องจากลาออกไปก่อนแล้ว นะครับแล้วก็รับคำร้อง ของคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีแต่ ไม่มีการหยุดปฏิบัติหน้าที่ เหมือนกับสมัยพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาใช่ไหมครับ ตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเหมือนกันรับคำร้องแล้วก็ สั่งให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา หยุดปฏิบัติหน้าที่ คุณตั้มยังบอกว่า ถึงแม้คุณพิชิตชื่นบานนี่พูดยากพิชิตชื่นบานพิชิตชัยมงคล พิชิตชื่นบานนี่ลาออกไปแล้ว นะครับ ก็ยังเป็นสารสารตั้งต้น ย้ำอีกทีหนึ่งผมขึ้นมาย้ำให้อีกทีหนึ่งว่าการที่สวสี่สิบสวเนี่ยไปยื่นแล้วก็พวกเราไปร้อง ต่อปปช ซึ่งก็มีข่าวมีข่าวมาตลอดนะครับแล้วก็สวสี่สิบสวไปยื่นหนังสือ เพื่อที่จะให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัย นี่เดือดร้อนสวเลยที่เราเคลื่อนไหวอยู่เราเคมเลย นะครับสวไปยื่นหนังสือ นะครับอย่างไรเสียนะครับ มันต้องเป็นเหตุ ใช่ไหมมันจะต้องมีต้นเหตุ ต้นเหตุแห่งการยื่นหนังสือก็คือ นายกรัฐมนตรี นายเศรษฐาทวีสิน ไป แต่งตั้งให้นายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีอะไรนะ ประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ขึ้นทูลเกล้า นะครับ นี่นะครับถ้า ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า นายพิชิตชื่นบานเนี่ยผิดตั้งแต่ต้นแล้วก็ นายเศรษฐาทวีสิน ไปยื่น นั่นหมายถึงว่า นายเศรษฐาทวีสินนี่จะมีการเท็จทูลหรือไม่ นะครับ นี่จะมีมีการเท็จทูลหรือไม่ ผมยังพูดในที่ประชุม นะครับแต่ยังไม่มีข้อสรุปอนาคตข้างหน้า นะครับถ้ามีการเท็จทูลนี่ นะครับ นำเอาบุคคลที่ ไม่มีสิทธิ์ตั้งแต่ต้นนะครับผิดตั้งแต่ต้นแล้วไปทูลเกล้านี่ นะครับ มันจะทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติหรือไม่ นะครับ ถ้ามัน ทำให้เสื่อมเสียพระเกียรติ นั่นหมายถึงว่าเป็นหน้าที่ของศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบันครับ นี่ขั้นตอนต่อไป นะครับ เรื่องยุบยุบพรรคยุบอะไรก็ว่าไป นะครับ แต่ถ้าบังเกิดมันเข้าข่าย นะครับ ตอนนี้ยังตอนนี้ยังนะครับตอนนี้ยังเดี๋ยว เดี๋ยวพอออกข่าวไปว่าสปส ยัดเยียดข้อหา อีกนะครับไม่ใช่นะครับ เรากำลังพิจารณากำลังประชุมกันอยู่กำลังคุยกันอยู่นะครับว่า เมื่อมีการเท็จทูลเนี่ย จะเป็นการเสื่อมเสียพระเกียรติหรือไม่ นะครับ เนี่ย แล้วก็นำไปสู่การยุบพรรคหรือไม่ก็ว่ากันไป รอให้ ศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยก่อนนะครับว่านายนายกเศรษฐาเนี่ย จะ มีความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าผิด นายพิชิตชื่นบานนี่เป็นบุคคลคนเดียวนะครับสามารถ ล้มนายกรัฐมนตรีได้นะครับพี่น้อง นี่มึงจำไว้ด้วยนะพวกเสื้อแดงนะครับเสื้อแดงจำไว้ด้วยนะที่ไม่ฟังอะไรเลย นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าเวทีของคบทเนี่ย มาขับไล่ รัฐบาลขับไล่นายก จนมีเหตุบังเอิญทางการเมือง อันนี้อันนี้นะครับ จะบอกว่าถ้าบังเกิดมีเหตุอะไรก็ช่าง พวกคุณต้องไปโทษนายพิชิตชื่นบานนะ โน่นไปหานายพิชิตชื่นบานเลย นี่ยังไม่ได้แก้ปัญหาให้ประชาชนเลยนะ รัฐบาลนี่ เก้าเดือนแล้วใช่ไหม เก้าเดือนสิบเดือนแล้วเนี่ย ยังไม่แก้ปัญหาให้ประชาชนเลย ยังมาแก้ปัญหาให้ตัวเองอยู่เลย ยังจะทำอย่างไรให้ นักโทษชายทักษิณชินวัตรไม่ติดคุก ยังจะทำอย่างไร ไม่ให้ เจ้าหน้าที่รัฐที่ช่วยเหลือทักษิณชินวัตร ต้องไม่ติดคุก แต่พี่น้องเชื่อเถอะว่า ทักษิณอาจจะไม่ติดคุกแต่คนที่ช่วยเหลือทักษิณติดคุกแน่นอนครับพี่น้องครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพี่น้องเราจะลืมนะครับเราไปพูดไปไกลแล้ว นะครับไปถึงเกาะกูดไปถึงในต่อไหนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราต้องกลับมา เริ่มไล่ไทม์ไลน์ใหม่ของทักษิณชินวัตรเดี๋ยววันหน้านี่ผมจะมาไล่ไทม์ไลน์ใหม่ ให้ฟัง นะครับ เดี๋ยวเราจะลืมนะครับ เรื่อง เมื่อวันที่สิบเก้านี่เรื่องที่ณัฐวุฒินี่ไปปราศัย นะครับ รำลึกสิบสี่ ปีของ ปีห้าสามนะครับ ณัฐวุฒิไปปราศัยนะครับว่า เนี่ยที่เปิดคลิปเมื่อคืนเนี่ย นี่ผมกำลังสงสัยว่าณัฐวุฒินี่จะเป็นแกนนำสามกีบคนต่อไปหรือเปล่า ไอ้ห่าเนี่ยมันไปเอาใจพวกสามกีบอยู่ตลอดนะ ตอนที่มันออกมาจาก คุกใหม่ๆอ่ะจำได้ไหมที่มันไปขับแท็กซี่ชนรถถังอ่ะ ไปขับแท็กซี่ชนรถถัง แต่มันมันสร้างคอนเทนต์นะครับพี่น้อง ไม่เกิดนะ แล้วมันก็หายไปจากวงจรเลย นะครับเพราะว่า สามกีบไม่ฟังมันไง มีการปะทะกันใช่ไหม ที่วันนั้นมีการปะทะกัน มันก็ขับรถไปรับสามกีบบอกไปไปปราศัยนะครับผมเห็นอยู่ในในทีวีนะในไลฟ์สดพวกมันแหละนะครับ พี่น้องครับผมมารับแล้วน้องๆครับผมมารับแล้วถอยครับพี่น้องครับ นี่ ตั้งแต่ไหนแต่ไรณัฐวุฒิใสยเกื้อเนี่ย คอยยุยงปลุกปั่นมาตั้งแต่เสื้อแดง นะครับ มาจนถึงสามกีบ ผมยังติดใจไม่หาย บอกว่านี่หน้าไม้นี่เราพูดว่า จะนิรโทษนิรโทษกรรมมาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่หลังไม้นี่จะพูดให้หนักกว่านี้ นี่ผมยังติดใจไม่หายเลยมึงพูดอะไรว่าหนักกว่านี้ ถ้ามึงเอาใจสามกีบขนาดนี้เอาใจพวกส้มขนาดนี้นะครับ สรุปว่า ณัฐวุฒิ เสื้อแดงหรือเสื้อส้มหรือส้มผสมแดงหรือแดงแดกส้ม เมื่อกี้ผม ฟังตั้มพิชิตชัยมงคลนี่แล้วผมก็ มีความมั่นใจ นะครับ เพราะเขาบอกว่าเรานี่เราจะไม่เอาทั้งเสื้อแดงและเสื้อส้ม พวกส้มเราก็ไม่เอา นะครับแดงเราก็ไม่เอา เราอยู่ของเราเราจะอยู่ใน กรอบของพวกเรา คือขบวนการของประชาชนครับพี่น้องครับ ใครมาขีดกรอบให้เราเดินเราไม่เดิน นะครับ เพื่อไทยมาขีดบอกว่าเรามีการสมานฉันท์ นี่ถ้ามีการสมานฉันท์ป่านนี้ผมไม่มายืนที่เวทีคปทแน่นอน เพราะผมไม่เอาไง ผมรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่พี่น้อง แม้แต่ว่าผมไม่เคยรู้จัก ญาติโกโหติกาของผู้ที่เสียชีวิต ที่ออกมาต่อสู้ร่วมกับพวกเรา ผมรู้สึกยังเจ็บปวดอยู่ ผมจะไม่ยอมสมานฉันท์กับคนพวกนี้ โดยที่ไม่รู้สึกผิดรู้สึกถูก มันจะไปรู้สึกผิดอะไรอ่ะ นี่ทักษิณไม่ติดคุกมันก็บอกว่าอยู่ในกระบวนการยุติธรรมแล้วมึงอยู่กันในกระบวนการยุติธรรมก็จริง แต่มึงไม่เคยติดคุกแม้แต่สักวันเดียว ข้าวมึงเก็บมาสิบปีบ้านผมก็ทำนา ข้าวมึงเก็บมาสิบปี วันนี้มึงบอกว่าข้าว ยังกินได้อยู่ นี่มันไม่รู้สึกผิดรู้สึกถูก มันบอกพิชิตชื่นบานที่ลาออกเพราะแสดงสปิริต สปิริตพ่องดิ นะครับ ก็เพราะว่า แค่ไม่ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วก็เป็นข้ออ้างให้พวกแสดงที่คอย ที่คอย เข้าข้างอยู่ นะครับ ณัฐวุฒินี่พูดไปถึงณัฐวุฒิอีกนะครับพูดถึงการนิรโทษกรรม นะครับ เขาบอกว่าอย่างไรเสียนะ ต้องเอากฎหมายนิรโทษกรรมเข้าเออต้องกฎหมายมาตราสองเข้าไปนิรโทษกรรม ในสภาได้ นะครับ พี่น้องฟังดูแล้วมันเจ็บปวดไหม นะครับ วันนี้ ผมไปที่สภาอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง วันก่อนนี้ที่ไปอ่ะนะครับไปยื่นตรวจสอบจริยธรรม แล้วก็พร้อมๆกับการค้านนิรโทษกรรมไปด้วย เน้นหลักไปที่การใน ตรวจสอบจริยธรรมจริยธรรมของสส นายรังสิมันต์โรม นะครับ วันนี้ เอกสารไม่พร้อมไม่พอนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาก็ เรียก ให้ไปเอาให้เอาเอกสารไป ไปอีกนะครับไปเพิ่ม นะครับ พร้อมๆกับไปร่วมกับกลุ่มประชาพัก พิทักษ์สถาบันใช่ไหม นะครับแล้วก็อาชีวะ ราชภักดี นะครับไปร่วมกันคัดค้าน การนิรโทษกรรม มาตราหนึ่งหนึ่งสอง แต่ที่จริงๆที่จริงแล้วนะครับพี่น้อง ผมว่า คนที่กระทำความผิดแล้วเนี่ย ไม่ว่าคดีอะไรอ่ะ ก็คุณสมัครใจที่จะทำความผิดเอง ก็ไม่ควร นิรโทษกรรม นะครับ เอาละถ้ามันเกิดว่าพี่น้องประชาชนเห็นด้วยการนิรโทษกรรม มาตราอื่นก็ว่ากันไป นะครับแต่คดี มาตราหนึ่งสองนี่นะครับไม่ควรนิรโทษกรรมเด็ดขาด นะครับ วันนี้ผู้สมัครสสของพรรครวมไทยสร้างชาติ นี่มี น่าจะมีคุณนิกรจำนงด้วยใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมผมนึกชื่อไม่ออก เป็นเลขาธิการ กรรมาธิการ ที่ว่าจะทำนิรโทษกรรมนี่แหละลงมารับหนังสือแล้วก็มีผู้สมัครของ รวมไทยสร้างชาติด้วย ผมยืนฟังที่เขาให้สัมภาษณ์นะครับพี่น้อง เขาบอกเดียวละฝั่งโน้นก็มายื่น ฝั่งนี้ก็มายื่น เป็นประชาธิปไตยดี ผมนึกในใจมึงเป็นสสมึงจะเป็นสส มึงคิดได้แค่นี้เหรอ คิดได้ว่าแค่การนิรโทษกรรมเนี่ย มาตราหนึ่งสองนี่คือ ประชาธิปไตยอย่างนั้นหรือ ไม่เอาผมคิดในใจผมคิดของผมเองในส่วนตัวของผมเอง มาตราหนึ่งสองนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตย มาตราหนึ่งสองนี่คือคุ้มครองประมุขของชาติ ห้ามเอามาลงในการเมืองเด็ดขาด นี่มึงเป็นสสนะมึงจบปริญญาจบมาจากนอกนะมึงคิดได้แค่นี้ เป็นผู้นำคนคิดได้แค่นี้ ผมจบป สี่ มึงคิดได้เยอะกว่าอีก เงินปลักจะไม่จบอะไรเลยคิดได้เยอะกว่าอีก ขึ้นมาบนเวทีเลยมา มาพูดเอง พูดทุกเรื่อง เขาบอกว่ามาตราสองนี่เป็นประชาธิปไตย ที่ฝั่งโน้นก็มายื่นนิรโทษกรรมฝั่งนี้ก็มายื่นคัดค้าน มึงคิดได้ว่าเป็นประชาธิปไตยมันก็ส่วนหนึ่งแต่อย่าเอามาตราสองไปรวมกับประชาธิปไตยของมึง นะครับ ผมคิดในใจนะผมไม่วันนี้ผมไม่ตอบโต้อะไรเลยเพราะว่าถ้าเกิดผมตอบโต้ไปเนี่ยมันจะแรงไงแล้ว ในตรงที่นั้นก็ คล้ายๆว่าเราพูดอะไรไม่ได้เยอะไม่เหมือนบนเวทีนี้ เวทีนี้ก็ไม่ได้เยอะ เพราะว่ามันก็มีจำกัดเหมือนกัน นะครับ แต่พูดด้วยความจริงนะครับพี่น้องใครจะเห็นด้วยกับผมหรือไม่อย่างไรผมไม่รู้ แต่ผมว่ามาตราสองอย่าเอาไปยุ่งกับการเมือง พอมึงผิดทำผิดซ้ำๆซากๆไอ้ณัฐวุฒิบอกว่า บางคนอายุน้อยโดนไปตั้งห้าสิบหกสิบคดี เอาแต่ไม่โดนได้ไงทำมึงไม่ทำความผิดเนี่ยมันจะโดนได้อย่างไร ตอนโควิดนี่รัฐบาลพลเอกประยุทธ์นี่เขาบอกว่าอย่าออกไปชุมนุม เพราะมันแต่ติดโควิด พวกมึงก็ไม่ยอม พวกมึงก็ออกไปชุมนุมกันออกชุมนุมทุกทีมันก็โดนทุกทีอ่ะใช่ไหม ออกชุมนุมทุกทีเขาเขาเขาประกาศ ตอนนั้นเขาประกาศอะไรอ่ะพรบฉุกเฉินใช่ไหม เออ เขาประกาศพรกฉุกเฉิน ใช่ไหม เขาไม่มีการชุมนุมเกินห้าคน แต่มึงก็ชุมนุมกันพอมึงชุมนุมมึงก็โดน ห้าสิบคดีว่างั้น แต่เมื่อมึงชุมนุมแล้วเนี่ยมึงก็ไปจับจ้วงดูหมิ่น หมิ่นพระมหากษัตริย์ มึงก็โดนอีก พอโดนเข้าไปมึงก็ไปยิงพลุโน่นน่ะอยู่หน้า แยกดินแดงโน่นน่ะ ก็โดนอีก แล้วมันก็บอกว่าเป็นคดีทางการเมือง รังแกประชาชน รังแกประชาชนที่เห็นต่าง การดูหมิ่นและหมิ่นสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับพี่น้อง ไม่ใช่เป็นการเห็นต่าง นะครับ มันเป็นการดูหมิ่นและ เหยียดย่ำหัวใจคนไทยผู้รักชาติรักแผ่นดินครับพี่น้องครับ มันเป็นการดูหมิ่น หมิ่นแล้วก็เหยียดย่ำหัวใจคนไทย มันไม่ใช่การเห็นต่าง นะ นักการเมืองนะครับพี่น้อง มาแล้วก็ไป แต่พระมหากษัตริย์ ทรงอยู่คู่คนไทยแม้แต่นักการเมืองจะไปจะมาครับพี่น้องครับ นี่ไม่ว่าไม่ว่าจะอย่างไรนะครับพี่น้อง เวลาที่เราไปยื่นหนังสือ ผมเชื่อเหลือเกินผมยังมีความเชื่อว่า พวกเราจะได้ชัยชนะในอนาคตข้างหน้า และพี่น้อง ที่อยู่ตรงนี้และ ที่อยู่ที่มาร่วมกับพวกเรานี่ นะครับ จะต้องได้รับความภาคภูมิใจในตัวของท่านเอง เพราะว่า ใน ศึกครั้งนี้เราได้ขับเคลื่อนด้วย สมอง ด้วยพลังที่ศรัทธาต่อประเทศชาติของเราจริงๆครับพี่น้อง ท่านจงภูมิใจเถอะครับ มันจะเราผ่านแดดมาแล้วนี่ใช่ไหม ผ่านความร้อนมาแล้วนี่ ต่อไปนี้ก็เป็นฝน จะไปกลัวอะไรอ่ะ ฝนมีแต่ความชุ่มฉ่ำ พอเดี๋ยวอีกทีก็อีกสามเดือนแล้วก็สี่เดือนก็หน้าหนาวเราก็อยู่อีกได้อีกนะครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องไม่ต้องเป็นห่วง นะครับพวกเราอยู่กันอย่างนี้ แล้วก็จงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราทำในวันนี้ อนาคตข้างหน้าเราได้ไปบอกลูกบอกหลานเราได้ว่า วันนั้นกูล้มรัฐบาลนี้อีกแล้ว ทักษิณเมื่อปีปีนั้นนะครับที่มันมากราบแผ่นดิน นะครับมันก็ไปไปมามาเวียนเวียนไปไปไปมาอย่างเงี้ยแหละครับพี่น้อง ท้ายที่สุดแล้วมันก็จะไม่มีแผ่นดินจะอยู่เหมือนเดิมพี่น้องคอยดูก็แล้วกัน นะครับ นี่พูดถึง ตลาดหน่อยนะครับ นี่ผมแต่งตัวขึ้นมาบนเวทีไม่สุภาพต้องขออภัยด้วยเมื่อกี้ลืมขออภัยนะครับเพราะว่า วันนี้ไปที่สภามาเสร็จก็ฝนตกเดินย่ำไปย่ำมานะครับ เปียกหมดทั้งตัวแล้วนะครับแล้วก็มาถึงรีบทำกับข้าวพี่น้องกิน นะครับ แล้วก็เตรียมอาหารไว้พรุ่งนี้ นี่วันวันเสาร์นี้คุยกับป้าแขกเรื่องตลาด อารยะใช่ไหม ป้าแขกก็บอกว่าเดี๋ยวจะมี คนซื้อไข่มาให้สปปสนะครับแม้นไข่จะแพงขอให้สปปสเนี่ย ขายใบละสองบาทห้าสิบ นี่ เพราะฉะนั้น วันเสาร์นี้ วันที่ยี่สิบห้าใช่ไหม ซุ้มของสปปสนี่จะขายไข่ใบละสองบาทห้าสิบพี่น้อง ซื้อมาใบละหกบาท มีคนซื้อมาให้นะสปปสไม่ซื้อเองนะนะครับ มีคนซื้อมาให้มีเจ้าภาพ นะครับแล้วก็ให้สให้สปปสเนี่ย ต้มไข่ขาย นะครับ เจียวไม่ได้ เจียวเดี๋ยวเจียวไม่ทันแน่นะครับไข่เยอะ เขาบอกว่าเดี๋ยวมีไข่มาเยอะ นะครับโอเคค่ำคืนนี้นะครับต้องขอบคุณพี่น้องที่ ร่วมกันต่อสู้กับพวกเรานะครับนี่ผมลืมพูดถึงพลังงานอีกแล้ว นะครับเรื่องของแพงอีกแล้วพูดถึงเรื่องไข่ นะครับ ก็ยังเหมือนเดิม รัฐบาลยังไม่ได้แก้ไขปัญหาเรื่องของแพง นะครับ ค่าน้ำมันแพงค่าไฟแพงนะครับ ค่าไข่แพง ค่าครองชีพแพง ท่านสสที่รักของพวกเราครับ บ้านเมืองกำลังอยู่ในภาวะที่ ข้าวยากหมากแพงครับ ขอบคุณครับ